สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจอุปกรณ์การเกษตรนะครับ ประเภทเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ามือสองงานเกรด A นะครับ งานเกรด A นานๆมาทีนะครับ ช่วงนี้งานเยอะหน่อยนะ number ตัวนี้นะครับผม ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง เป็นเครื่องตัดหญ้ามือสองงานเกรด A เลย เดี๋ยวเราจะ ชมตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นชุดก้านนะครับผม ยี่สิบหก มิลนะครับ ยี่สิบหก มิลนะ ตัวนี้คือ เครื่อง ตัดหญ้ามือสองพร้อมใช้งานกันเลยเป็นงานเกรด A นะครับ งานเกรด A นะครับ ตัวนี้นะครับผมราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับ เผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ปิดการขายได้ปิดเลย นานๆมาทีนะครับ ช่วงนี้งานเยอะหน่อยนะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เครื่องตัดหญ้าจะ จะขายดีหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะ ก็มีงานซ่อมหน้าร้านทั่วไปนะครับ อาจจะไม่รับสายนะครับ คุณลูกค้าที่ทักแชทเข้ามา หรือโทรเข้ามานะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะ พยายามตอบทุกคำถามนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามตามเพจที่เราสร้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะทดลอง ฟังเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะ เครื่องยนต์ทำงานได้นิ่มนวลมากนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น สองหกศูนย์ นะครับ ดี ซี สองหกศูนย์ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะ เดี๋ยว เราจะ ฟังรอบสูงนะครับ รอบสูงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ รอบสูงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะเร่งสุดเบาไม่ดับนะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศกันเลยนะครับเผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ปิดการขายได้ปิดเลยนะครับ ดี หนึ่ง นะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่สั่งอะไหล่กับเรามาโดยตลอดนะครับ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามตามเพจ ช.วัฒนาอะไหล่และอุปกรณ์การเกษตรนะครับ เผื่อมีคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ปิดการขายได้ปิดเลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ คุณลูกค้าที่สละเวลารับฟังนะครับ สวัสดีครับ